ผู้รู้จริงเรื่องสหกรณ์ คนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องสหกรณ์ สวัสดีค่ะพี่ดอลฟิน หนู น้องโลมานะคะ พอดีช่วงนี้กำลังศึกษาเรื่องการสร้างความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็ได้ยินคำว่า สหกรณ์บ่อยมากเลยค่ะ บางคนบอกว่าเหมือนธนาคาร บางคนก็บอกว่าเหมือนกองทุน แต่หนูยังงงๆอยู่เลยค่ะ ว่าจริงๆ แล้วหัวใจของสหกรณ์คืออะไรกันแน่คะ
สวัสดีครับน้องโลมา เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ หลายคนก็สงสัยแบบนี้แหละ สหกรณ์มีหน้าตาคล้ายธนาคารหรือร้านค้าก็จริง แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ สหกรณ์ก็เหมือนการลงเรือลำเดียวกัน ของกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันนั่นแหละครับ
ลงเรือลำเดียวกัน ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เรือลำนี้ไม่ได้มีเจ้าของเป็นนายทุนใหญ่แค่คนเดียว แต่ทุกคนที่อยู่บนเรือคือเจ้าของร่วมกัน เรามาเริ่มถอดรหัสกันตั้งแต่ อุดมการณ์ซึ่งเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางของเรือลำนี้กันเลยดีกว่าครับ ช่วงที่ 1 อุดมการณ์เข็มทิศนำทาง อุดมการณ์สหกรณ์หรือ Cooperative Ideology คือความเชื่อมั่นร่วมกันว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการพึ่งพาตนเอง สามารถนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ พูดง่ายๆ คือ แทนที่เราจะตัวใครตัวมัน ต่างคนต่างสู้ เรามารวมพลังกันเพื่อสร้างอำนาจต่อรอง และแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมร่วมกันดีกว่าครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะปล่อยให้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก เราก็รวมปลาเล็กๆ ให้กลายเป็นฝูงที่แข็งแกร่งขึ้นมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ หัวใจสำคัญคือ ไม่ใช่เพื่อแสวงหากำไรสูงสุดให้คนใดคนหนึ่ง แต่เพื่อประโยชน์สุขของมวลสมาชิก ซึ่งเป็นเจ้าของร่วมกัน นี่คือความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากธุรกิจทั่วไปที่มุ่งทำกำไรให้ผู้ถือหุ้นเป็นหลัก และจากอุดมการณ์นี้เอง ก็ได้หล่อหลอมออกมาเป็น คุณค่าสหกรณ์
คุณค่า หมายถึง จริยธรรมหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับน้องโลมา คุณค่าสหกรณ์หรือ Cooperative Values คือจริยธรรมพื้นฐานที่ชาวสหกรณ์ต้องยึดถือ มีทั้งการช่วยตนเอง ความรับผิดชอบต่อตนเอง ประชาธิปไตย ความเสมอภาค ความเที่ยงธรรม และความสามัคคี นอกจากนี้ยังมีคุณค่าทางจริยธรรมที่สืบทอดจากผู้ริเริ่มคือ ความซื่อสัตย์ การเปิดเผย ความรับผิดชอบต่อสังคม และความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น
ฟังดูดีจังเลยค่ะ มันเหมือนเป็นกรอบความคิดที่ทำให้การลงเรือลำเดียวกันของพี่ เป็นไปอย่างสงบสุขและเป็นธรรม
ใช่แล้วครับ ถ้าอุดมการณ์คือเข็มทิศ คุณค่าก็คือกฎการอยู่ร่วมกันบนเรือ ทีนี้เรามาดูกันว่าเรือลำนี้จะขับเคลื่อนไปได้อย่างไร นั่นก็คือหลักการนั่นเองครับ ช่วงที่ 2 หลักการ 7 ประการ แผนที่การเดินทาง มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นคือ หลักการสหกรณ์ 7 ประการ หรือ Seven Cooperative Principles ซึ่งเป็นเหมือนแผนที่และแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อให้เรือของเราไปถึงจุดหมายได้จริง หลักการเหล่านี้เป็นมาตรฐานสากลที่สหกรณ์ทั่วโลกใช้กันนะครับ การเป็นสมาชิกโดยสมัครใจและเปิดกว้าง ใครก็ตามที่มีคุณสมบัติตามข้อบังคับ และมีเจตจำนงที่จะทำงานร่วมกัน ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ โดยไม่มีการกีดกันทางเพศ สังคม เชื้อชาติ การเมืองหรือศาสนา เหมือนการเปิดประตูเรือต้อนรับทุกคนที่พร้อมจะออกเดินทางไปด้วยกัน
การควบคุมโดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตย นี่คือจุดเด่นที่สุดค่ะ สมาชิกทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงเท่าเทียมกัน ตามหลัก 1 คน 1 เสียง หรือ one member one vote ไม่ว่าน้องโลมาจะถือหุ้น 100 บาท หรือสมาชิกอีกคนจะถือหุ้น 100,000 บาท เวลาโหวตเลือกตั้งกรรมการ หรือลงมติต่างๆ ก็มีแค่หนึ่งเสียงเท่ากัน ว้าว แบบนี้แปลว่าอำนาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงิน แต่ขึ้นอยู่กับคนจริง ๆ ซึ่งต่างจากบริษัทที่ใครมีหุ้นเยอะกว่า ก็เสียงดังกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และหลักการนี้ถูกเขียนไว้ในพระราชบัญญัติสหกรณ์ พศ 2542 เลยนะ ที่กำหนดให้สมาชิกทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงในที่ประชุมใหญ่ได้คนละหนึ่งเสียง การมีส่วนร่วมทางการเงินของสมาชิก สมาชิกต้องลงขัน หรือซื้อหุ้นสหกรณ์ตามกำลังของตน ทุนนี้แหละที่สหกรณ์จะนำไปดำเนินกิจการ เมื่อมีกำไรสุทธิ ก็จะนำมาจัดสรรอย่างเป็นธรรม ส่วนหนึ่งเป็นเงินปันผลตามสัดส่วนหุ้นที่ถือ และอีกส่วนเป็นเงินเฉลี่ยคืนตามสัดส่วนที่เราทำธุรกิจกับสหกรณ์ในปีนั้นๆครับ
อ๋อ เหมือนถ้าหนูกู้เงินหรือซื้อของจากสหกรณ์เยอะๆ พอสิ้นปีก็ได้เงินเฉลี่ยคืนเยอะตามไปด้วย แบบนี้ก็ยิ่งอยากใช้บริการของสหกรณ์มากขึ้นสิคะ
เยี่ยมมากครับ นั่นคือกลไกที่ทำให้สหกรณ์เติบโต ซึ่งเรื่องเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนนี้ ก็มีกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสหกรณ์เช่นกัน เพื่อให้การจัดสรรเป็นไปอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับ การปกครองตนเองและความเป็นอิสระ สหกรณ์เป็นองค์กรที่สมาชิกบริหารจัดการกันเอง แม้ว่าจะมีการทำข้อตกลงกับหน่วยงานอื่น หรือภาครัฐ ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่สหกรณ์ยังคงความเป็นอิสระ และควบคุมกิจการได้เองตามหลักประชาธิปไตย การให้การศึกษา ฝึกอบรมและสารสนเทศ สหกรณ์ต้องให้ความรู้แก่สมาชิก กรรมการ ผู้จัดการและพนักงาน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการของสหกรณ์จะได้ร่วมกันพัฒนาสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่มาฝากเงิน กู้เงินแล้วก็กลับบ้าน การร่วมมือกับสหกรณ์ สหกรณ์ช่วยสหกรณ์ เรือลำเดียวอาจจะเล็กไป แต่ถ้าเรือหลายลำมารวมตัวกันเป็นกองเรือก็จะยิ่งแข็งแรง เช่น สหกรณ์ออมทรัพย์อาจจะไปซื้อข้าวสารจากสหกรณ์การเกษตรเพื่อมาขายให้สมาชิก เป็นการสร้างเครือข่ายที่เกื้อกูลกัน ความเอื้ออาทรต่อชุมชน เมื่อสหกรณ์เข้มแข็งแล้ว ก็ต้องดูแลน่านน้ำหรือชุมชนที่สหกรณ์ตั้งอยู่ด้วย โดยการนำผลกำไรส่วนหนึ่งไปใช้พัฒนาชุมชน เช่น สร้างสนามเด็กเล่น มอบทุนการศึกษา หรือดูแลสิ่งแวดล้อม
ช่วงที่ 3 วิธีการและการเชื่อมโยงกับพระราชบัญญัติสหกรณ์ โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ จากอุดมการณ์ที่จับต้องยาก กลายเป็นหลักการที่ทำได้จริง และวิธีการแห่งทางปฏิบัติล่ะคะ มันคือการเอาทุกอย่างมารวมกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องโลมา วิธีการสหกรณ์ก็คือกระบวนการทั้งหมดนั่นแหละครับ เริ่มจากการรวมคน ต่อมาคือรวมทุน จากนั้นคือการบริหารจัดการ สุดท้ายคือการแบ่งปันผลประโยชน์
แล้วกฎหมายหรือพระราชบัญญัติสหกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนคะ
พระราชบัญญัติสหกรณ์ก็เปรียบเสมือนกับกฎหมายการเดินเรือสากล ที่รัฐออกมาเพื่อกำกับดูแลให้เรือที่ชื่อว่าสหกรณ์แล่นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ปลอดภัย และไม่เอาเปรียบผู้โดยสารยังไงล่ะครับ พระราชบัญญัติกำหนดนิยามของสหกรณ์ พระราชบัญญัติกำหนดประเภทของสหกรณ์ พระราชบัญญัติกำหนดโครงสร้างการบริหารงาน พระราชบัญญัติกำหนดเรื่องการเงินการบัญชี พระราชบัญญัติมีบทบาทของกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะพี่ดอลฟิน แสดงว่าหลักการสหกรณ์ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรู แต่เป็นสิ่งที่ถูกนำไปบัญญัติเป็นกฎหมาย ให้ปฏิบัติจริงจังเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องโลมา ถ้าจะให้เปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งนะครับ อุดมการณ์คือความฝัน คุณค่าคือเสาเข็มและโครงสร้าง หลักการ 7 ประการคือพิมพ์เขียว วิธีการคือการลงมือสร้างบ้าน และพระราชบัญญัติสหกรณ์ก็คือใบอนุญาตก่อสร้างยังไงล่ะครับ สหกรณ์จึงไม่ใช่แค่สถาบันการเงิน แต่คือเครื่องมือชั้นยอด ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เริ่มต้นจากพลังของคนตัวเล็ก ๆ ที่มารวมตัวกันด้วยความเชื่อมั่นนั่นเองครับ
ขอบคุณพี่ดอลฟินมากค่ะ วันนี้หนูได้เปิดโลกเลย จากนี้เวลาได้ยินคำว่าสหกรณ์หนูจะไม่นึกถึงแค่การฝากถอนเงิน แต่จะนึกถึงบ้านที่พวกเราทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ